ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดของสำนักข่าว THE STANDARD ประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 ครับขอต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่ด้วยอีเวนต์ทางการเมืองที่ร้อนแรงเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตพาทุกคนติดตามไป ดูภาคต่อเหมือนหนังภาคต่อนะฮะก็คือตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการถ่ายทอดสดผ่านทาง THE STANDARD ไปแล้วนะครับว่าในเรื่องของการมาพบปะพูดคุยเจรจาหารือกันระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนณที่แห่งนี้เลยนะฮะที่ทำการพรรคประชาชนซึ่งผมอยู่ขณะนี้นะฮะวันนี้ก็มาติดตามกันดูภาค2นะครับหลังจากที่มีการหารือกันไปแล้วก็เป็นอันว่านะฮะทางพรรคการเมืองหลักทั้งสองพรรคซึ่งกำลังรวบรวมเสียงข้างมากเพื่อจัดตั้งรัฐบาลกันอยู่ในขณะนี้นั้นประกอบด้วยพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยต่างก็ได้มาพูดคุยกับพรรคประชาชนซึ่งเป็นผู้กุมเงื่อนไขสำคัญในการใช้143เสียงสสที่มีอยู่ในสภาตอนนี้ยกมือช่วยโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้ได้ จัดตั้งรัฐบาลสำเร็จนะครับแต่ตอนนี้เองก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าถึงแม้ทั้งพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยได้มาพูดคุยกับพรรคประชาชนไปที่เรียบร้อยแล้วพรรคประชาชนเองก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจแต่อย่างใดว่าจะเลือกสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองไหนไม่ว่าจะเป็นพรรคสีแดงหรือพรรคสีน้ำเงินนะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าต้องมาติดตามกันอย่างต่อเนื่องในวันนี้นะครับที่ วันนี้นะครับสสของพรรคประชาชนเองก็ได้มีการนัดหมายนะฮะให้มาประชุมพูดคุยหารือกันนะฮะที่อาคารอนาคตใหม่ที่ทำการพรรคประชาชนแห่งนี้เมื่อก่อนที่ผมจะขึ้นสัญญาณถ่ายทอดสดมาพบคุณผู้ชมเนี่ยก็ได้มีสสหลายท่านนะครับทยอยเดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะครับเห็นไวๆนะฮะก็มีทั้งคุณณัฐวุฒิบัวประทุมนะครับคุณปกรณ์วุฒินะฮะอุดมพิพัฒน์สกุลล้วนแล้วแต่เป็นวิปฝ่ายค้านทั้งนั้นเลยนะครับรวมไปถึงนะฮะในส่วนของสสพื้นที่หลายท่านก็เริ่มมาแล้วเช่นกันอย่างเช่นคุณบูมบารเมศนะสสกทมนะครับสสภูเก็ตนะคุณท็อปชุติพงศ์นะฮะสสเนี่ย คุณตีนะครับภัทรพงศ์ลีลาพัฒน์สสเชียงใหม่ก็เพิ่งเข้าไปแล้วใส่ชุดบอลกันมาเลยนะฮะก็แต่งตัวกันลำลองนิดนึงเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่วันประชุมสภานะฮะวันนี้เป็นการประชุมนัดพิเศษปกติแล้วสส แต่ละพรรคเนี่ยเขาจะประชุมกันในวันอังคารนะฮะแต่วันนี้วันจันทร์ก็ถือเป็นการประชุมนัดพิเศษนะครับที่ มีการ วาระเร่งด่วนนะฮะที่จะมาหารือกันในเรื่องของการตัดสินใจว่าจะสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองใดนี่แหละท่านผู้ชมครับแต่อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมต้องขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมตรงๆว่าจากข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับรู้กันมานะฮะโดยเฉพาะทาง THE STANDARD เองก็ได้นำเสนอมาตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งวันนี้เนี่ยก็มีการคาดเดากันอย่างหนาหูว่า วันนี้จะยังไม่ได้ข้อสรุปใดๆจากที่ประชุมสสของพรรคประชาชนนะครับเนื่องจากว่า ยังขาดนะฮะ ยังขาดเสียงสนับสนุนจากสสของพรรคนะครับรวมถึงยังต้องรอการประชุมวิป2ฝ่ายที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้2กันยายนก่อนว่าจะมีการบรรจุวาระเข้าเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเมื่อไหร่นะครับ อย่างไรก็ตามครับตอนนี้นะครับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าพรรคประชาชนเองก็ได้ มาจอดรถอยู่ที่ด้านหน้าอาคารที่ทำการพรรค ประชาชนกันแล้วนะครับอ๋อเมื่อสักครู่นี้นะฮะคุณสิทธิพลนะฮะวิบูลย์ธนากุลนะฮะสสพรรคประชาชนแบบบัญชีรายชื่อนะฮะก็เพิ่งเดินทางเข้าไปถึงนะครับ นะฮะก็เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับอาจแล้วถึงจะได้ สัมภาษณ์นะครับคุณณัฐพงษ์นะฮะหัวหน้าพรรคซึ่งก็น่าจะกำลังติดตามมาในอีกไม่ช้านานนี้ท่านผู้ชมครับ ตื่นเต้นกันไปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เดี๋ยวไม่มีอะไรนะครับต่อเนื่องท่านผู้ชมที่ผมค้างไว้เมื่อกี้จากที่มีรายงานเป็นเรียกว่าเป็นลือสะพัดก็ได้ แต่ว่าก็ได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวแล้วครับว่า ถึงแม้ว่าที่ประชุมสสวันนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะลากยาวนะครับก็จะมีการเปิดโอกาสนะครับให้สสแต่ละคนของพรรคประชาชนเนี่ยได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันอย่างเต็มที่นะฮะว่าแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเนี่ยรู้สึกอย่างไรในการที่จะไปสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือพรรคภูมิใจไทยให้ได้รับเลือก แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับอยู่ในบนทางแพร่งที่สำคัญในทางการเมืองนี้นะครับซึ่งก็น่าจะใช้เวลานานแต่ก็ได้มีการยืนยันจากแหล่งข่าวมาเช่นกันนะครับว่าในที่ประชุมสสวันนี้จะไม่มีการลงมติแต่อย่างใดนะฮะและ เพราะว่าการลงมติดังกล่าวเนี่ยจะทำให้การตัดสินใจนะครับของ แกนนำพรรคประชาชนที่มีอยู่เป็นการเบื้องต้นเนี่ยได้ เรียกได้ว่ามีการตัดสินใจไว้เบื้องต้นก่อนแล้วว่าจะสนับสนุนใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อจะตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับทำให้ในโอกาสนี้เนี่ยก็จะยังไม่มีการลงมติแล้วก็จะมีการพูดคุยหารือแลกเปลี่ยนกันเฉยๆรวมถึงในการแถลงข่าววันนี้เองซึ่งคาดว่าน่าใช้เวลาหลายชั่วโมงเนี่ยก็จะยังไม่มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วพรรคประชาชนจะเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองใดระหว่างทั้งสองพรรคนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เอาเข้าจริงนะผู้ชมไม่ได้เหนือความคาดหมายถูกต้องไหมครับเนื่องจากว่า ในวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าทางแกนนำพรรคประชาชนได้หารือกับสสแล้วก็มีการตัดสินใจอะไรใดไปเป็นการเบื้องต้นแล้วแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ยังต้องรอผลการประชุมของวิป2ฝ่ายก็คือวิปรัฐบาลกับวิปฝ่ายค้านซึ่งจะมีขึ้นในวันที่2กันยายนนี้คือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะว่า วาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั้นจะมีการบรรจุระเบียบวาระเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้าไปเมื่อไหร่ซึ่งก็คาดว่าน่าจะไม่ช้านานเกินวันที่ 3 4 หรือ 5 กันยายนนี้เอาง่ายๆเลยก็คือน่าจะได้โหวตนายกคนใหม่กันไม่เกินวันศุกร์นี้แน่นอนนะครับซึ่งพรรคประชาชนเองก็ได้ตั้งใจว่าจะรอให้มีการบรรจุระเบียบวาระการประชุมดังกล่าวแล้วก็มีการประชุมกันไปแล้วก่อนแล้วเราถึงจะได้มาเห็นพร้อมกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วในการประชุมนั้นพรรคประชาชนจะยกมือโหวตให้กับใครนะครับ143 เสียงบวกลบเนี่ยของพรรคประชาชนนี้จะ สนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคใดระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยท่านผู้ชมครับ รีแคปกันเข้านี้นิดนึงมาพูดถึงบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ซึ่งก็ หลีกเลี่ยงไม่ได้ฮะที่จะต้อง เชื่อมโยงไปถึงสถานการณ์เมื่อวันวานก็เรียกว่าเป็นภาคต้นของเรานะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการที่พรรคเพื่อไทยได้เดินทางเข้ามาแล้วก็ มีการเข้าไปพูดคุยกับทางฝั่งของผู้บริหารพรรคประชาชนแต่ไม่ได้มาแค่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวนะครับตามรายงานข่าวที่ท่านผู้ชมได้ติดตามก็จะได้เห็นว่านอกจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยังมีพรรคร่วมรัฐบาลเดิมอื่นๆนะครับที่ได้ ติดตามกันมา ร่วมเจรจาหรือรับฟังการหารือในครั้งนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์นะครับพรรคชาติไทยพัฒนาหรือว่าพรรคประชาชาติก็ได้ส่งตัวแทนกันมากันอย่างพร้อมเพรียงนะครับสำหรับพรรคเพื่อไทยเองก็มีดราม่านิดหนึ่งนะฮะว่าผู้ที่นำคณะเจรจาของพรรคเพื่อไทยมาตอนแรกก็จะมีคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยแล้วภายหลังเนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ ถึงกับลาประชุมกตร.ที่มีในช่วงบ่ายเมื่อวานนะฮะแล้วก็ เนื่องจากว่าติดภารกิจเร่งด่วนซึ่งภารกิจดังกล่าวก็คือการมาหารือกันที่พรรคประชาชนนี่แหละครับก็มาด้วยตนเองเลยแต่ถึงกระนั้นเองก็ยังมีดราม่าเล็กๆนะครับว่าทำไมนะฮะพรรคเพื่อไทยจึงไม่ได้ เชิญอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเนี่ยมาหารือด้วยตนเองเลยนะครับกลายเป็นว่านะครับ กลายเป็นว่าได้นำแกนนำพรรค แล้วก็เลขาธิการพรรครองหัวหน้าพรรคต่างๆมาแทนซึ่งเมื่อเทียบกับพรรคภูมิใจไทยซึ่งทั้งคุณอนุทินที่เป็นทั้งหัวหน้าพรรคแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภายในคนเดียวกันเนี่ยมาเจรจาด้วยตนเองนะฮะพรรคประชาชนอาจจะได้รับผลลัพธ์ที่ชัดเจนกว่าในการประชุมกับพรรคภูมิใจไทยมากกว่าพรรคเพื่อไทยก็ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นรายงานข่าวนะครับว่า บรรยากาศในการประชุมเมื่อวานนี้นั้นก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัดนะครับเนื่องจากว่าพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตัวจริงมาพูดคุยด้วยและเมื่อเทียบกับพรรคภูมิใจไทยที่มาท่านเดียวมาคนเดียว ต้องการอะไรทุกอย่างเคลียร์จบนะครับไม่มีการอ้อมค้อมอะไรต่างๆก็ดูจะมีความชัดเจนกว่าอันนี้คุณณัฐพงษ์เองก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อเช้านี้กับสื่อมวลชนบางสำนักนะครับว่ามี2พรรคนะฮะซึ่งไม่ได้เอ่ยชื่อเป็นพรรคไหนนะฮะแต่ว่ามี2พรรคที่พรรคหนึ่งก็ได้มาขอโทษขอโพยนะฮะว่าในสิ่งในอดีตที่ทำมามีความจำเป็นอะไรต่างๆส่วนอีกพรรคหนึ่งก็ไม่มีการลำมวยไม่มีการอ้อมค้อมอะไรใดก็ต้องการอะไรก็พูดมาเลยนะฮะโดยที่ให้ประชาชนไป พิจารณาเองว่าทั้งสองพรรคที่คุณณัฐพงษ์พูดถึงนั้นเป็นพรรคไหนกันบ้างนะฮะก็ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ขณะนี้ก็ พิจารณาแล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาเล่าให้ฟังนะครับว่า มีความคิดเห็นความเห็นอย่างไรนะครับมองว่าผลการเจรจาของฝ่ายใดดูจะไปได้สวยกว่ากันระหว่างพรรคประชาชนที่หารือกับพรรคภูมิใจไทยไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมาหรือพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยที่หารือกันไปเมื่อวานนี้นะครับ ฝั่งไหนดูจะมีแนวโน้มได้จัดตั้งรัฐบาลไปด้วยกันมากกว่านะครับ แต่พูดถึงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลก็ไม่ได้แปลว่าทางพรรคประชาชนเองจะไปมีส่วนร่วมในรัฐบาลดังกล่าวนะครับเพราะว่าเราต้องย้อนกลับไปนะย้ำเตือนกับข้อมูลสำคัญที่สุดซึ่งบางคนก็มีบวกมีลบอะไรให้เขาบ้างแต่ความจริงแล้วเงื่อนไขของพรรคประชาชนเนี่ยมีเพียงแค่3ข้อนะฮะอาจจะมีบางกระแสข่าวว่ามีการเพิ่มข้อนู้นข้อนี้ข้อนี้จริงๆมีแค่3ข้อนะครับก็คือยุบสภาภายใน4เดือนนะฮะ2ก็คือพรรคประชาชนจะไม่ร่วมรัฐบาลเด็ดขาดและ3คือต้องดำเนินการจัดทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ได้นะครับ อ่ะมาแล้วฮะคุณเท้งฮะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าพรรคนะครับก็น่าจะไม่ให้สัมภาษณ์แล้วมั้งฮะน่าจะเข้าไปเลยมั้งครับเนี่ย บรรดามวลชนนะครับก็ส่งเสียงเชียร์นะครับ
ไม่ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวยุ่งเดี๋ยวยุ่งเดี๋ยวยุ่งคุณเฮงเดี๋ยวยุ่งเดี๋ยวยุ่งไม่งั้นมันจะวุ่นวายทันที
ก็แล้วแต่ในที่ประชุมนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการเปิดอภิปรายถกเถียงแลกเปลี่ยนเหตุผลกันอย่างมากพอสมควรนะครับก็อยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยจะได้ข้อสรุปหรือเปล่าครับ
ต้องลงมติไหมครับ
ผมคิดว่าอยู่ที่การหารือในที่ประชุมนะครับว่าถ้าเราสามารถที่จะหารือจนได้ข้อสรุปไปในทิศทางเดียวกันก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องลงมติแต่ถ้ายังมีข้อคิดเห็นแตกต่างอยู่ก็ต้องดำเนินการไปตามกระบวนการของพรรคครับ
ตรงนี้ได้ความคิดเห็นของประชา
ผมขอดังขึ้นนิดนึงได้ไหมฮะไม่ได้ยิน ก็มีหลายเรื่องที่ต้องพิจารณาในรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงฉากทัศน์ในด้านต่างๆซึ่งผมขอไม่ลงรายละเอียดตอนนี้ดีกว่าเดี๋ยวขอไปพูดคุยในที่ประชุมสสก่อน
คาดว่าน่าจะโหวตได้วันไหน
อย่างความรู้สึกของ FC หรือว่าคนที่สนับสนุนเนี่ยคือเขาไม่อยากให้แบบว่าตัดสินใจทั้งสองพรรคอยากให้แบบคำนึงถึงจุดยืนก็คือเรื่องยุบสภา เราจะเอาเรื่องนี้เข้ามาพิจารณาเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาด้วยไหมคะ
ก็ทุกๆอย่างคงนำมาพิจารณาทั้งหมดครับเดี๋ยวพี่
คาดว่าจะโหวตได้เมื่อไหร่คะแล้วก็มีกระแสข่าวว่าท้ายสุดแล้วพรรคประชาชนจะเซอร์ไพรส์ไม่โหวตใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดคำถามขึ้นในสังคม
คือผมคงไปตอบแทนเพื่อนๆสสรวมถึง เรียกว่าเป็นองคาพยพอื่นๆของพรรคไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในกระบวนการที่เราจะต้องหารือภายในกันให้รอบด้านและก็ครบถ้วนที่สุดนะครับแต่ว่าก็อาจจะให้คำตอบได้ว่าจะพยายามหารือให้ได้ข้อสรุปโดยเร็วที่สุดครับ
โหวตได้วันไหน
ผลประชุมสามารถแจ้งในวันนี้ได้ไหมฮะหรือว่าต้องรอบรรจุวาระการโหวตนายกเข้าไปในสภาก่อน
เดี๋ยวรอเย็นวันนี้ก่อนละกันนะครับก็น่าจะได้ความคืบหน้าว่าตกลงได้ข้อสรุปหรือยังไม่ได้ข้อสรุปอย่างไรครับ
เห็นบอกว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาให้สสทุกคนลงพื้นที่ไปฟังเสียงของประชาชน ในแต่ละพื้นที่ด้วย อันนี้คือจะเอาเข้ามารวมด้วยใช่ไหม
ครับก็วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกๆคนก็คงได้รับฟังเสียงสะท้อนจากในพื้นที่มาอย่างดีแล้วนะครับแล้วก็หลายๆคนก็ได้เปิดรับช่องทางรับฟังความคิดเห็น ทั้งออนไลน์แล้วก็ on ground ก็น่าจะนำเข้ามาสะท้อนในที่ประชุมสสวันนี้ครับ
แต่วันนี้ไม่น่าจะเคาะใช่ไหมคะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยอย่างอาจารย์ชัยเกษมที่เมื่อวานไม่ได้มาเนี่ยได้ติดต่อมาพูดคุยกับทางพรรคประชาชนบ้างหรือยัง
กับตัวผมโดยตรงยังนะครับแล้วก็เห็นหน้าข่าวที่ออกมานะครับที่บอกว่าทางคุณชัยเกษมเนี่ยให้ข่าวว่ายังไม่ได้มีการไปทาบทามอย่างเป็นทางการอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลนะครับก็เชื่อว่าทางเพื่อนสมาชิกเนี่ยก็จะใช้เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจนะครับว่าแคนดิเดตนายกของพรรคใดนะครับที่ มีทำให้เกิดความเชื่อมั่นได้มากกว่าที่จะปฏิบัติตาม TOR ครับ
ค่ะ
เห็นว่าเมื่อวานนี้ในการพูดคุยเนี่ยในส่วนของคณะผู้
เท่าที่รับฟังก่อนการประชุมวันนี้เนี่ยครับสสมีความคิดเห็นแตกต่างกันเป็นหลายหลายฝ่ายไหมครับบางคนอาจจะหนุนพรรคนั้นพรรคนี้หรือบางคนอาจจะไม่หนุนพรรคไหนเลยนะฮะ
ผมขอทีละคน ก็มีหลายๆช่องทางหลายๆตัวเลือกนะครับมีความคิดเห็นหลากหลายแต่ผมเชื่อว่าการเปิดการประชุมแบบนี้นะที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางที่ทำให้พวกเราเนี่ย ได้รับข้อสรุปไปในทิศทางเดียวกันครับ
เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวว่าในการหารือพูดคุยกันในส่วนของฝั่งพรรคประชาชนเองเนี่ยก็คืออยากฟัง แบบว่าวิสัยทัศน์จากคุณชัยเกษมข้อเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงคะ
ผมคิดว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญนะครับถ้าพอที่จะมีช่องทางใดๆหรือว่าสื่อมวลชนเจ้าใดที่พร้อมจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็ทางแคนดิเดตไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนพร้อมที่จะขึ้นเวทีไปแสดงวิสัยทัศน์หรือดีเบตเนี่ยผมก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประชาชนอยู่แล้วครับ
ก่อนโหวตนี่พรรคประชาชนจะมีข้อยุติไหมคะว่าจะโหวตใครอะค่ะก่อนวันโหวตอะค่ะ
ก่อนวันโหวตในสภาใช่ไหมครับต้องมีข้อยุติก่อนอยู่แล้วครับ
แสดงว่าวันนี้ก็ไม่น่าจะได้ข้อยุติเพราะว่าจะต้องฟังเสียงหลายๆส่วน
ครับ ผมตอบแทนเพื่อนๆไม่ได้ครับก็เดี๋ยวรอขึ้นไปประชุมก่อน
ก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวอะค่ะว่าทางหัวหน้าพรรคกับกรรมการบริหารพรรมีธงในใจที่จะตัดสินใจอยู่แล้ว
สุดท้ายจะฟรีโหวตเลยไหมครับ
คงไม่ได้มีธงในใจใดๆนะครับแต่ว่าการทำงานในฐานะผู้บริหารพรรคเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการกำกับทิศทางของพรรคระดับหนึ่งนะครับการพูดคุยแลกเปลี่ยนเป็นเรื่องปกติ นะครับในการพูดคุยกับทุกๆพรรครวมถึงการพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกภายในพรรคด้วยแต่สุดท้ายเนี่ยการตัดสินใจสำคัญแบบนี้จะเดินไปในทางหนึ่งทางใดเนี่ยก็ต้องใช้องค์ประกอบแบบนี้นะในที่ประชุมสสในการตัดสินใจร่วมกัน ครับผมขออนุญาตเดี๋ยวขึ้นไปประชุมก่อนนะครับขอบคุณนะครับ
ไม่ฟรีโหวตนะเป็นมติพรรค
เป็นมติพรรค
นะครับล่าสุดคุณทิงก็กำลังจะขึ้นไปเข้าสู่การประชุม นะครับสำหรับคณะกรรมการบริหารพรรคประชาชนนะครับซึ่งก็ ไม่ฟรีโหวตนะฮะก็จะเป็นมติของพรรคนะครับอย่างที่ทราบกันเป็นอย่างดีนะฮะซึ่งตอนนี้นักข่าวก็มาปักหลักรอ
ท่านผู้ชมครับก็ผ่านไปแล้วนะฮะสำหรับการให้สัมภาษณ์สั้นๆก่อนการประชุมสสของพรรคประชาชนวันนี้นะครับคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับก็ได้พูดคุย แบ่งปันกับสื่อมวลชนในหลายประเด็นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บประเด็นต่างๆมาร้อยเรียงให้ท่านผู้ชมได้ ตามติดกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับนะฮะก็ตั้งแต่เรื่องกระแสข่าวต่างๆที่เล่าลือกันหนาหูนะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางการประชุมสสในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ข้อสรุปแต่อย่างใดนะครับซึ่งคุณณัฐพงษ์เองก็ต้องใช้คำว่าไม่ได้ฟันธงนะฮะว่าสุดท้ายแล้วจะได้ข้อยุติจริงๆหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับ การแสดงความคิดเห็นหรือก็แนวโน้มนะฮะของสสในที่ประชุมมากกว่านะครับว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยอะไรกันอย่างไรนะครับรวมไปถึงมีกระแสข่าวที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแกนนำของพรรคประชาชนเองได้มีธงอยู่ในใจแล้วนะฮะว่าจะเลือกอะไรนะครับก่อนที่มีการประชุมซึ่งคุณณัฐพงษ์ก็ปฏิเสธนะครับว่าคงไม่มีท้ายสุดแล้วก็ต้องรับฟังความเห็นของทุกภาคส่วนนะครับส่วนจะได้ข้อสรุปในวันไหนจะต้องรอให้ถึงวันโหวตนายกในสภาเลยหรือไม่นั้นนะครับคุณณัฐพงษ์ก็บอกว่านะฮะ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะครับอาจจะมีโอกาสที่จะมีข้อยุติก่อนที่จะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีเหมือนกันแต่ยืนยันว่าจะไม่ใช่เป็นการฟรีโหวตนะฟรีโหวตหมายถึงว่า ไม่มีมติพรรคนะครับไม่มี ธงว่าจะทำอะไรอย่างไรสสคิดยังไงก็โหวตตามนั้นได้เลยต่างคนต่างโหวตได้เลยนะครับคุณณัฐพงศ์ว่าต้องเป็นมติพรรคแปลว่า143คนของพรรคประชาชนจะต้องโหวตไปในทิศทางเดียวกันนะครับแต่จะไปทิศทางไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับการประชุมวันนี้นะฮะซึ่งก็ยอมรับนะฮะว่าจำนวนสสทั้งหมดที่มีในพรรคเนี่ยก็มีความคิดความเห็นแตกต่างหลากหลายนะครับบางคนก็เชียร์พรรคนั้นบางคนก็เชียร์พรรคนี้บางคนก็เชียร์ว่าไม่ต้องร่วม มือกับใครเลยก็ได้นะครับซึ่ง หลายๆ ครั้งเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะไปชี้วัดเป็นจำนวนได้นะครับเนื่องจากคุณณัฐพงศ์ก็ไม่ได้รับปากว่าจะต้องมีการลงมติในที่ประชุมสสหรือเปล่าเพื่อวัดจำนวนนะฮะว่าฝั่งไหนเห็นอย่างไรมากกว่ากันนะครับแต่ท้ายสุดแล้วก็อาศัยการพูดคุยเจรจาหารือกันมากกว่านะฮะว่าจะมีผลออกมาเป็นอย่างไรนะครับส่วนข้อเสนอที่จะให้ยุบสภาอะไรต่างๆนั้นก็คุณณัฐพงศ์ก็ยังไม่ได้พูดถึงในวันนี้นะครับก็เชื่อว่าคงจะต้องเดินหน้าต่อตามที่คุณณัฐพงศ์แล้วก็สสหลายท่านนะฮะจาก พรรคประชาชนเองก็ได้ออกมาแสดงความเห็นนะให้สัมภาษณ์ก็ดี โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียก็ดีนะว่าการยุบสภาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางออกในเวลานี้นะครับสุดท้ายแล้วต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยว่าจะใช้อำนาจในการยุบสภาหรือไม่ซึ่งคุณเท้งณัฐพงศ์เองก็เคยพูดนะฮะว่าถ้าหากตั้งใจจริงที่จะยุบสภาเพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทยเนี่ยพรรคเพื่อไทยคงทำไปนานแล้วนะเพราะพรรคประชาชนเองก็เคย เสนอแนะให้ยุบสภามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็เลยมองว่าและยังมีข้อถกเถียงด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วการยุบสภานั้นรัฐบาลปัจจุบันซึ่งเป็นรัฐบาลรักษาการหลังจากนายกรัฐมนตรีหลุดจากตำแหน่งนั้นมีอำนาจยุบสภาจริงหรือไม่ก็ยังมีข้อถกเถียงทางกฎหมายที่ค่อนข้างที่จะยืดเยื้อยาวนานนะฮะยังไม่ได้ข้อสรุปหรือว่าหากตัดสินใจยุบสภาไปแล้วเกิดมีปัญหาทางข้อกฎหมายตามมาถูกร้องเรียนถูกส่งตีความอะไรต่างๆยืดยาวตามกันมาอีกนะฮะก็เลยกลายเป็น จุดที่ยังอึมครึม ยังอึมครึมนะฮะยังหาทางออกไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วจะคลี่คลายออกมาเป็นอย่างไรนะครับก็ได้แต่หวังนะฮะว่ากระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่าการประชุมสสในวันนี้นั้นอาจจะไม่ได้ข้อสรุปนั้นหรือได้ข้อสรุปแล้วยังไม่ได้เปิดเผยนั้นก็คงจะ มีผลเป็นอื่นนะเพื่อให้เกิดความชัดเจนอะไรขึ้นบ้างอย่างน้อยให้สถานการณ์ทางการเมืองได้มีพัฒนาการไปในทางใดทางหนึ่งและพอได้เห็นทิศทางนะครับว่าสุดท้ายแล้วเมื่อเดินหน้าไปสู่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจริงซึ่งอาจจะถูกบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรภายในวันที่ 3 4 หรือ 5 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับก็น่าจะมีความชัดเจนก่อนจะถึงวันนั้นนะครับอย่างไรก็ตามก็เชื่อแน่ว่าไม่ว่าผลประชุมวันนี้จะเป็นอย่างไรหรือจะมีผลเป็นข้อยุติหรือไม่นะครับก็จะต้องนำเรื่องนี้เข้าไปรอผลหารือของที่ประชุมวิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้านเสียก่อนนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะมีการบรรจุระเบียบวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในอาทิตย์นี้จริงๆหรือไม่นะครับซึ่งทั้งอาจารย์วันนอร์เองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับรวมถึงรองประธานคนที่2คุณฉลาดขามช่วงนะฮะก็ให้การยืนยันกับสื่อมวลชนเช่นกันว่าไม่ว่าจะเป็น3หรือ4หรือ5ก็มีความพร้อมนะครับที่จะบรรจุระเบียบวาระดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรอย่างแน่นอนเพื่อไม่ให้ประเทศไทยเนี่ยเว้นว่างไม่มีนายกไว้เป็นเวลานานเกินไปนะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการติดตามนะฮะที่เรายังต้องคอยเกาะติดกันต่อไป แล้วถ้าเกิดสื่อมวลชนสามารถที่จะทำหน้าที่นำเบื้องลึกเบื้องหลังอินไซต์ต่างๆที่เกิดขึ้นในห้องปิดเนี่ยที่สาธารณชนไม่ได้รับรู้เนี่ยก็จะพยายามนะฮะนำออกมาสื่อสารให้ท่านผู้ชมเข้าใจเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็ไม่คลาดเคลื่อนแล้วก็จะตรวจสอบกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านผู้ชมก็มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่และสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยตรงนะครับอันนี้คือการเลือกผู้นำประเทศของเรานะฮะคนต่อไปของเรานะฮะคือทางเลือกไม่ว่าจะเป็นของพรรคไหนพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยเองล้วนส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราเป็นอย่างยิ่งยังไม่นับรวมเงื่อนไขของพรรคประชาชนที่ให้ความสำคัญกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะถึงแม้ว่าทั้งสองพรรคพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยจะประกาศพร้อมยอมรับเงื่อนไขดังกล่าวนั้นแต่ถึงเวลาจริงแล้วท่านผู้ชมเองก็น่าจะพิจารณาได้ด้วยวิจารณญาณแล้วก็ประสบการณ์ร่วมหลังจากที่ได้ติดตามการเมืองและเห็นนะฮะการปฏิบัติหน้าที่ของทั้งสองพรรคการเมืองมาแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า ประชาชนจะ เลือกอะไรอย่างไรขึ้นอยู่กับพรรคประชาชนในเวลานี้นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่อาคารอนาคตใหม่ที่ทำการพรรคประชาชนขณะนี้ก็ยังมีสสหลายท่านนะครับทยอยกันเข้าไปในอาคารเรื่อยๆนะครับหลังจากที่หัวหน้าพรรคมาถึงแล้วก็คาดว่าอีกไม่ช้านานการประชุมสสของพรรคประชาชนก็น่าจะเริ่มขึ้นนะครับก็จะมีทั้งกรรมการบริหารพรรคแล้วก็สส บางส่วนนะอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่วันประชุมบางท่านอาจจะติดภารกิจอยู่ที่ พื้นที่ของตนเองจังหวัดอื่นๆนะฮะก็อาจจะยังต้องไม่ได้เข้ามาพร้อมเพรียงกันขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่แล้วกันที่ได้เข้ามามีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดจาหารือกันนะครับก็คงจะใช้เวลาประมาณพอสมควรเลยเดียวก็ถือว่าเป็นเวลาอันสมควรที่ทางผมและทีมงานเดอะสตาร์จะต้องขออนุญาตพาท่านผู้ชม ลาไปถ้าตรงนี้ก่อนนะครับจนกว่าจะมีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในบรรยากาศสดๆแบบนี้จากที่ทำการพรรคประชาชนอาคารอนาคตใหม่นะครับซอยหัวหมากแห่งนี้นะฮะเนี่ยฮะก็บรรดาสสก็พลอยเข้าออกด้านหน้าก็จะมีทั้งกลุ่มของนะฮะมวลชนอะไรต่างๆที่มาเฝ้ารอกันตั้งแต่เช้านะฮะบางท่านก็เข้าประตูหลังไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็มีสีสันเล็กน้อยนะครับในช่วงเช้าก่อนที่บรรดาสสเขาจะทยอยกันเข้ามาก็ได้มีเรียกว่าเป็นกลุ่มภาคประชาชนนะฮะหรือว่ากลุ่มก้อนต่างๆที่ได้ออกมาส่งเสียงเรียกร้องนะฮะถึงที่ทำการพรรคเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของสมาชิกวุฒิสภาในบัญชีรายชื่อสำรองหรือว่าบรรดาสวสำรองเนี่ยนะฮะที่ ไม่ได้รับเลือกเป็น200 คนนะฮะในการเลือกสวเนี่ย แล้วก็ได้ติดตามร้องเรียนเรื่องของคดีการฮั้วสวมาอย่างยาวนานซึ่งก็ได้บอกว่ามีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงพรรคการเมืองหนึ่งที่พรรคประชาชนกำลังเจรจาอยู่ด้วยตอนนี้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมพฤติการฮั้วสวหรือไม่เส้นทางการเงินการวางแผนขบวนการอะไรต่างๆมันเกี่ยวโยงกันทางกลุ่มสวสำรองนะครับนำโดยทางคุณอุทัยก็ดีนะคุณธนพัฒน์ก็ดีเนี่ยซึ่งเป็นขาประจำที่ไปร้องเรียนมาเป็นเวลานานเนี่ยนะฮะก็ได้ จัดทำหนังสือมาเรียกว่ามาส่งด่วนนะครับเป็นสงครามส่งด่วนเลยมาส่งถึงมือของตัวแทนพรรคประชาชนนะครับว่าเรียกร้องนะครับว่าการตัดสินใจของพรรคประชาชนไม่ว่าจะเป็นการ เลือกจะโหวตให้นายกรัฐมนตรีแคนดิเดตจากพรรคการเมืองไหนก็ดี ย่อมล้วนส่งผลนะครับต่อระบอบประชาธิปไตยและขอให้ทบทวนให้ดีนะครับก่อนที่จะเลือกสนับสนุนแคนดิเดตจากพรรคการเมืองที่มีส่วนเกี่ยวโยงกับคดีเรื่องการฮั้วสวเพราะท้ายสุดแล้วอาจจะกลายมาเป็นผลเสียต่อระบอบประชาธิปไตยและตัวของพรรคประชาชนเองก็เป็นได้นะครับขณะเดียวกันถัดมาไม่กี่ชั่วโมงนะก็ได้มีกลุ่มตัวแทนของเครือข่ายนะครับคนรักประเทศชาติไทยนะครับก็ได้มายื่นหนังสือร้องเรียนเช่นกันพร้อมได้ส่งเสียงเตือนไปยังพรรคประชาชนนะครับว่าให้มองย้อนอดีตไปในปี 2562 นะครับแล้วก็ชวนให้นึกถึงกรณีที่มีการ ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยยุบพรรคไทยรักษาชาติจากกรณีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีดังกล่าวซึ่งมีปัญหาในเรื่องของความเหมาะสมเหมาะควรคุณสมบัติต่างๆก็ขอให้พิจารณาตรงนั้นนะครับแล้วก็ขอให้คิดให้ดีคิดให้ถี่ถ้วนก่อนที่พรรคประชาชนจะตัดสินใจอะไรออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนแขกนะฮะจากภาคประชาชนที่ได้มายื่นเรื่องร้องเรียนต่อพรรคประชาชนเองนะครับท่านผู้ชมครับก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นสิ่งที่สะท้อนว่า ไม่ว่าทางเลือกใดของพรรคประชาชนเองก็ล้วนถูกเพ่งเล็งจับตาแล้วก็คาดหวังนะฮะจากกลุ่มก้อนของ ภาคประชาชนที่ติดตามการเมืองกันแบบเรียกว่าเป็น active citizen นะครับหรือว่าเป็นภาคประชาชนที่มีความตื่นตัวในทางการเมืองนะครับก็ได้มาแสดงออกกันส่วนท่านผู้ชมที่รับชมไลฟ์ของ THE STANDARD อยู่ณขณะนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความตื่นตัวเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าติดตามการเมืองกับพวกเราอย่างต่อเนื่องเกาะติดเลยนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาแสดงความคิดความเห็นได้ว่ามีเรื่องอะไรนะครับที่อยากให้สื่อสารไปสู่พรรคประชาชนซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้แทนราษฎรของพวกเรานะครับเป็นตัวแทนเข้าไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราในสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านไปได้เลยแต่ตอนนี้ขออนุญาตท่านผู้ชมยุติการถ่ายทอดสดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าความคืบหน้าล่าสุดก็คงจะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หากมีผลการประชุมนะครับหรือความเคลื่อนไหวใดๆเพิ่มเติมจากที่ทำการพรรคประชาชนที่อาคารอนาคตใหม่นี้ก็พร้อมที่จะกลับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสดๆนะครับผ่านทางทุกช่องทางของ The Standard ทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ ช่องทางต่างๆนะครับในทางโซเชียลนะครับก็ช่วงนี้ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปตรงนี้ก่อนแล้วพบกันใหม่เมื่อมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับช่วงนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ